วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการสร้างบ้านในพื้นที่เฉพาะทางทางใต้นิดหนึ่ง ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่ามีสภาพอากาศความท้าทายที่ไม่เหมือนที่อื่นเลย FEWDAVID ทรีดี Design เป็นบริษัทที่เขารับออกแบบก่อสร้างทำงานในพื้นที่นั้นจริง ๆ
คือความท้าทายหลักๆ ใน สาม จังหวัดนี้ แน่นอนเลยคือเรื่องอากาศ ความชื้นสูง ฝนตกหนักมาก บางทีก็ร้อนจัดๆเลยนะคะ ซึ่งพวกนี้มันกระทบกับตัวบ้านโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เจ้าของบ้านหลายคนกังวลกันเยอะ อย่างงบประมาณที่มันชอบบานปลาย คุณภาพงานที่อาจจะไม่ได้อย่างที่คิด หรือที่หนักเลยคือเจอผู้รับเหมาทิ้งงานไปเฉยๆก็มีค่ะ
ปัญหาคลาสสิกเลยนะเรื่องผู้รับเหมาเนี่ย เป้าหมายเราวันนี้ก็เลยอยากจะมาดูกันว่าเออบริษัทที่มีระบบการจัดการแบบมืออาชีพอย่าง FEWDAVID ทรีดี Design เนี่ยเขาเข้ามาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าตอบโจทย์คนสร้างบ้านในพื้นที่ตรงนั้นได้ยังไงบ้าง มีอะไรที่แตกต่างออกไปลองมาดูกันครับ ถ้าดูจากข้อมูลปัญหาที่เจอบ่อยๆในการสร้างบ้านแถบนั้น คือเรื่องความชื้นในบ้านนี่แหละครับ มันสะสมแล้วก็นำไปสู่ปัญหารอยร้าว สีพอง สีลอก หรือราขึ้นตามมา แล้วก็เรื่องการระบายอากาศไม่ดีทำให้อยู่แล้วมันเอ่อร้อนอบอ้าว แล้วก็แน่นอนเรื่องใหญ่เลย งบก่อสร้างที่คุมไม่อยู่ คุณภาพไม่สมราคา จ่ายไปแล้วได้ไม่คุ้ม
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของ FEWDAVID ทรีดี Design เนี่ยเขาพยายามสร้างสมดุลนะคะ ระหว่างความเป็นบริษัทกับความเข้าใจในพื้นที่จริง ๆ คือเขาทำงานร่วมกับเครือข่ายผู้รับเหมาในพื้นที่เลย ซึ่งผู้รับเหมาท้องถิ่นก็จะคุ้นเคยกับเอ่อสภาพแวดล้อม แรงงานอะไรพวกนี้ดีอยู่แล้ว แต่จุดสำคัญคือ FEWDAVID ทรีดี Design เป็นคนคุมมาตรฐานทั้งหมดค่ะ ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้รับเหมาทำไปเรื่อย ๆ อันนี้ทำให้มั่นใจได้ว่างานมันจะออกมามีคุณภาพในแนวทางเดียวกัน
คือใช้คนท้องถิ่นแต่มาตรฐานกลางมาจากบริษัท
อย่างสัญญาเนี่ยจะระบุละเอียดมากสเปควัสดุก็เป๊ะๆเลยว่าจะใช้อะไรเกรดไหน แล้วก็มีสิ่งที่เขาเรียกว่า internal คิว เอ ค่ะ คือระบบตรวจสอบคุณภาพภายใน หมายความว่ามีทีมของบริษัทเข้าไปตรวจคุณภาพงานตามขั้นตอนสำคัญสำคัญควบคู่ไปกับทางผู้รับเหมาอีกที
อ๋อ มีตรวจซ้ำอีกชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ ก็ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องงานไม่ได้มาตรฐานไปได้เยอะเลยค่ะ
แล้วเรื่องการออกแบบล่ะครับ ที่บอกว่าต้องรับมือกับอากาศร้อนชื้นฝนตกหนัก เขาเน้นตรงไหนเป็นพิเศษ
ตรงนี้เขาก็ใส่ใจมากค่ะ ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่เน้นเรื่องฟังก์ชันที่เหมาะกับอากาศเลย คือการวางผังบ้านเนี่ยจะดูทิศทางลม การระบายอากาศธรรมชาติเป็นหลัก การออกแบบหลังคา ชายคา ช่องเปิดต่างๆ ก็คิดมาเพื่อรับมือกับฝนสาดแดดแรงๆ โดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือการเลือกใช้วัสดุ พวกวัสดุกันชื้น เขาจะเลือกใช้เกรดพรีเมียมหน่อย เพื่อให้มันทนทานในระยะยาวสู้กับความชื้นไหวค่ะ
นอกจากคุณภาพแล้วเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องงบประมาณนี้ก็น่าจะสบายใจขึ้นด้วยใช่ไหมครับ เพราะมีสัญญามีสเปคชัดเจนแต่แรก
สัญญาที่ชัดเจน ระบุราคาสเปคแน่นอนตั้งแต่ต้น มันช่วยลดความกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายแอบแฝง หรือการที่อยู่ๆมาขอเปลี่ยนของ เพิ่มเงินกลางทางที่ทำให้งบบานปลาย ซึ่งเจอบ่อยมากกับการก่อสร้างทั่วไป
แล้วพอสร้างเสร็จส่งมอบบ้านแล้วจบเลยไหมครับ
อันนี้เป็นอีกจุดที่ข้อมูลเน้นเลยค่ะ คือเรื่องบริการหลังการขาย เขามีการรับประกันโครงสร้างให้นานถึง ห้า ปีเลยนะคะ แล้วก็มีทีมที่พร้อมเข้ามาดูแลซ่อมแซม ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรหลังอยู่ไปแล้ว อย่างพวกรั่วซึมหรือข้อบกพร่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะเจอ
เห็นว่ามีเรื่องการันตีความเร็วด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เขามีบริการแบบ fast track ด้วย คือการันตีเลยว่าถ้ามีปัญหาอย่างน้ำรั่ว หรืออะไรไม่คาดคิด ทีมจะเข้าไปแก้ไขให้ภายใน สี่สิบ บาทชั่วโมงเลยค่ะ มันสร้างความอุ่นใจได้มากเลยนะว่าสร้างเสร็จแล้วเขาไม่ทิ้งเราแน่นอน ก็สะท้อนว่าแนวทางนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีจริง ๆ
ถ้าให้สรุปจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ย การมีบริษัทที่เข้ามาจัดการแบบตั้งแต่การออกแบบที่เข้าใจพื้นที่จริง ๆ คุมคุณภาพ คุมงบประมาณให้โปร่งใส แล้วก็มีรับประกัน มีบริการหลังขายที่ไว้ใจได้เนี่ย มันเหมือนเป็นทางออกสำคัญเลยนะสำหรับคนที่อยากสร้างบ้านในพื้นที่ยะลา ปัตตานี นราธิวาสแบบที่สบายใจหน่อย ไม่ต้องลุ้นเยอะ
หัวใจหลักมันคือตรงนี้เลยค่ะ คือการผสมผสานความเป็นมืออาชีพของบริษัทเข้ากับความเข้าใจในพื้นที่จริง ๆ ผ่านการทำงานกับผู้รับเหมาเครือข่ายของเขา มันเป็นการสร้างสมดุลที่ดีมากค่ะ ระหว่างมาตรฐานสากลกับสภาพความเป็นจริงในพื้นที่นั้นๆ
น่าสนใจมากทีนี้ ก่อนจะจบกันไปอยากจะชวนคิดต่อนิดนึงครับว่า นอกเหนือจากเรื่องตัวบ้านแข็งแรง สวยงาม วัสดุดี งบไม่บานปลายแล้วเนี่ย การมีคู่คิดหรือพันธมิตรที่เราไว้ใจได้จริง ๆ ตลอดทาง ตั้งแต่วันแรกที่คุยแบบไปจนสร้างเสร็จ แล้วก็ยังดูแลกันต่อหลังเข้าอยู่ไอ้ความรู้สึกมั่นคงทางใจความสบายใจตรงนี้เนี่ย มันอาจจะมีค่ามีความหมายไม่น้อยไปกว่าตัวบ้านที่เป็นรูปธรรมเลยก็ได้นะครับ
ฟิวได้ไปออกแบบบ้านให้ สวยงามทันสมัยมีสไตล์ทุกขั้นตอนใส่ใจทุก detail สร้างบ้านที่อบอุ่นให้เราได้อยู่